This is podcast from Asset Plus. สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่รู้ไหมว่า podcast จากบลจ. Asset Plus ค่ะ เราจะมาแบ่งปันข้อมูลของบริษัทชื่อดังจากทั่วทุกมุมโลกที่คุณอาจไม่เคยรู้ค่ะ สำหรับวันนี้ อี พี ที่สอง ก็อยากจะมาแชร์เกร็ดความรู้ของบริษัท Xiaopeng Motors ค่ะ ซึ่ง Xiaopeng Motors นะคะ ก็เป็นบริษัทผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าสัญชาติจีนยักษ์ใหญ่เลยนะคะ เป็นหนึ่งในคู่แข่งของ Tesla ในตลาดประเทศจีนที่กำลังมาแรงอยู่ในตอนนี้ด้วยค่ะ ก่อนที่จะเป็น Xiaopeng Motors นะคะ คุณเฮอเสี่ยวเผิงก็ได้ประสบความสำเร็จอย่างมากในการก่อตั้งเว็บเบราว์เซอร์สัญชาติจีนอย่าง ยู ซี Web นะคะ แล้วก็ขายให้กับบริษัท ไอ ที ยักษ์ใหญ่อย่าง Alibaba ในปี สองพันสิบสี่ ค่ะ ตอนนั้นนะคะก็มีการขายในมูลค่ากว่า หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาทนะคะ ก็นับว่าเป็นดีลประวัติศาสตร์ของวงการ ไอ ที จีนเลยก็ว่าได้ค่ะ หลังจากที่ได้เงินก้อนโตจากการขายธุรกิจ ยู ซี Web แล้วนะคะ คุณเหอเสี่ยวเผิงก็ได้ทำตามความฝันที่อยากจะปฏิวัติวงการยานยนต์ในประเทศจีน แล้วก็เดินหน้าเปิดบริษัท Xiaopeng Motors ค่ะ อาวุธลับแห่งความสำเร็จของ Xiaopeng Motors นะคะ ก็คือการให้ความสำคัญในการวิจัยแล้วก็พัฒนาเป็นอย่างมากค่ะ เขามีการนำเอาเทคโนโลยี เอ ไอ อินเทอร์เน็ตความเร็วสูง นวัตกรรมล้ำสมัยอื่นๆนะคะ มาใช้เพื่อสร้างสรรค์สิ่งที่ดีที่สุดให้กับผู้ขับขี่ค่ะ เสี่ยวเผิงได้เปิดตัวรถยนต์รุ่นแรกอย่างเสี่ยวเผิง จี ทรี ซึ่งเป็น เอส ยู วี Car ในปี สองพันสิบแปด นะคะ ก็นับว่าเป็นกระแสในวงการรถยนต์ไฟฟ้าทั่วโลกที่มีกระแสเปรี้ยงป้างเลยทีเดียวค่ะ เพราะอัดแน่นด้วยเทคโนโลยีและมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการของตัวเองนะคะ เป็นการช่วยควบคุมความบันเทิงในรถได้ และก็ยังมีระบบไร้คนขับอย่าง X-Pilot สองจุดห้า และสามารถนำยอดขายในปีแรกที่เปิดตัวไปได้มากถึง หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อย คันเลยทีเดียวค่ะหลังจากนั้นนะคะ ในช่วงปลายปี สองพันสิบเก้า บริษัทก็ได้เปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นที่สอง ของค่ายอย่าง พี เซเว่น ซึ่งเป็นซีดานไฟฟ้า สี่ ประตูค่ะ ก็หวังที่จะแข่งกับ Tesla Model สาม นะคะ ที่ทั้งสเปคเนี่ยจัดเต็มกว่าเดิมค่ะ ความโดดเด่นในเรื่องของระยะทางการวิ่งที่สามารถเดินทางได้ไกลสุดกว่า เจ็ดร้อย กิโลเมตร เทคโนโลยีที่อัดแน่น ยังมีดีไซน์ที่หรูหราระดับซูเปอร์คาร์ แล้วก็ราคาที่เป็นมิตรนะคะ ทำให้เสี่ยวเผิง พี เซเว่น เนี่ยกลายเป็นรุ่นที่หลายคนคลั่งไคล้แล้วก็ติดอันดับ หนึ่งในสิบห้า ของรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นที่ขายดีที่สุดในประเทศจีนเลยค่ะ ถึงแม้ว่า Xiaopeng Motors จะเป็นแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าน้องใหม่นะคะ แต่ก็มีมูลค่าบริษัทมากถึง เจ็ดแสนหกหมื่น ล้านบาทเลยทีเดียว นอกจากนี้นะคะ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด บริษัทเนี่ยก็มีการทำรายได้ไปได้มากถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาทค่ะ เพิ่มขึ้นจากปี สองพันยี่สิบ ที่ สอง ร้อยหกสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยด้วยกันนะคะ ก็มีการคาดว่า Xiaopeng Motors จะยังสามารถเติบโตแล้วก็ชิงส่วนแบ่งการตลาดได้อีกมากค่ะ เนื่องจากรัฐบาลจีนก็มีการผลักดันให้รถ หนึ่งในห้า ของรถยนต์ทั้งหมดที่ซื้อในประเทศจีนเป็นรถยนต์ไฟฟ้าภายในปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ นอกจากนี้ก็มีการตั้งเป้าผลิตรถยนต์ อี วี Car ในประเทศ แปด ล้านคันภายในปี สองพันยี่สิบแปด นะคะ รัฐบาลจีนเนี่ยก็ยังมีนโยบายสำคัญในการผลักดันให้ประเทศจีนเป็นผู้ผลิตแล้วก็ส่งออกสินค้าเทคโนโลยีและนวัตกรรมสู่ตลาดโลกภายในปี สองพันยี่สิบห้า อีกด้วยค่ะ และนี่ก็เป็นหนึ่งในบริษัทที่กองทุน Evo China มีการลงทุนอยู่นะคะ สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารและรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทุกช่องทางของบลจ. Asset Plus ค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ผู้ลงทุนโปรดทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทน และความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน